สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูซัมเมอร์ของแฟรงกิ้นนะครับเช็คดูสายมอเตอร์อะไรต่างๆนะครับใช้โอห์มในการวัดก่อนที่จะทีแรกผมคิดว่าน่าจะมีปัญหากับมอเตอร์นะครับน่าจะเป็นมอเตอร์ไหม้ พอดีผมไปดูให้ลูกค้านะครับผมก็เลยไม่มั่นใจผมว่าเอ๊ะทำไมมันถึง ช็อตอย่างเงี้ยทำไมมันถึงไหม้มันถึงแบบแต่ว่าวงจรมันวิ่งนะวงจรมันวิ่งแต่มันดูแล้วสับสนผมก็เลยว่าเพื่อความชัวร์ยกขึ้นมาเลยว่ะผมก็เลยให้ลูกค้าพากันยกขึ้นมา3คนนะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บแกะออกมาแล้วผมมาลองแกะดูตรงนี้โอ้โหสายมันเป็นขนาดนี้เลยนะครับคือมันเป็นการแนะแนวทางอีกวิธีหนึ่งที่เราคิดว่ามอเตอร์ไหม้แต่มันไม่ไหม้นะครับมอเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะครับอาการเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมพูดเฉยๆอาจจะไม่เห็นนะครับเราลองไปดูภาพนะครับผมเอาขึ้นมาแล้วผมวัดดูแล้วมันเช็คดูแล้วโอ้โหมันสุดยอดเลยนะครับผมอาการนี้
ดู ปั๊มน้ำซัมเมอร์นะครับ มัน ปั๊มไม่ได้เลย ผมแกะออกมาดูครับตรงที่เขาต่อสายเนี่ย มันร้อนแล้วมันก็ช็อตกันอ่ะ เหม็นเลย ผมก็เลยแกะออกมาว่าจะ ต่อใหม่ ต่อออกแล้วต่อใหม่ ผมมาลองอ่ะเอาขึ้นจากบ่อนะครับเอาขึ้นจากบ่อมาแล้วก็มาลอง ลองยังไงก็ไม่ติด ก็เลยลองปอกสาย นี่แหละครับคือเอาไปให้ช่างช่างเขาก็จะปอกสายตรงนี้ทีแรกผมว่าจะปอกสายตรงนี้แล้วก็เอามาเช็คสั้นๆดูก่อนว่าสายมันขาดไหม แต่ที่ไหนได้ไม่เห็นชัดเจนตรงนี้เลยเหม็นเลยครับเนี่ย โซลาร์เซลล์ พอสูบทั้งวันมันก็เลยร้อน ซัมเมอร์มันก็เลย สายเลยอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองแกะแล้วก็ ปอกสายออกมาใหม่แล้วก็ต่อใหม่ดูครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมไม่ได้ดูผมไม่เคยซ่อมนะครับ ก็พอดีว่าก็จะลองแกะดู พอดีเห็นก็เลยถ่ายคลิปออกมาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะลองปอกสายแล้วก็ต่อใหม่ดูนะครับแล้วทดสอบดูว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้นี่ก็คือเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่คิดว่าซัมเมอร์ตัวเองเสีย มอเตอร์เสียอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่มอเตอร์ผมลองวัดโอห์มดูมันก็ผ่านนะครับ ลองวัดโอห์มดูแล้วมันผ่าน นี่ครับผมก็เลยอยากจะให้ดูว่าผมจะลองเนี่ยสายมันไหม้ออกมาผสมกัน ช็อตมั่วไปเลย เดี๋ยวจะปอกสายดูนะครับเดี๋ยวปอกเสร็จต่อเสร็จเดี๋ยวจะลองให้ดู จะลองต่อให้ดูแล้วก็ลองให้ดูนะครับ
นี่ครับ ลองแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับแค่คลี่สายออกให้มันไม่ช็อตกัน สรุปแล้วปั๊มซัมเมอร์ไม่ได้เสียครับ สรุปแล้วไม่ได้เสียนะครับ แค่สายมันร้อนมันช็อตกัน ก็ผมจะต่อสายใหม่นะครับ ใช้ได้ครับผม
สรุปแล้วคือใช้ได้ปกติครับ โอเคนะครับใช้ได้ปกติไม่มีปัญหา โชคดีไปครับ โอเคเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน อันนี้เดี๋ยวจะต่อสายใหม่ อึ๊บ อันนี้ทดสอบ ก็ถือว่าใช้ได้ก็รู้เหตุผลแล้วมันเป็นเพราะอะไร โชคดีครับโชคดี ที่มันใช้ได้ ต้องปอกใหม่นะครับสายมันร้อนไหม้นะ โอเคมาอย่างนี้ก่อนในตอนเช้าผมทำดึกๆนะครับนี่ผมเอามาผมมาจากฟาร์มจากสวน แล้วก็มาลองต่อดู สำหรับช่องผมเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อที่จะหวัง สิ่งตอบแทนนะครับผมทำแค่ ให้เป็น แนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทาง ตอนที่มันเสียเนี่ย ผมเอามิเตอร์วัดโอห์มดูผ่าน ทุกเส้นเลยครับไม่มีการ ช็อตของมอเตอร์ไม่มีการอะไรผมก็เลยสงสัยก็เลยมาแกะดูเลยแหละครับ ก็แกะเทปพันสายไฟออกเนี่ย เทปพันสายไฟ นี่ครับเป็นแนวทางนะครับช่องผมไม่ได้เงินสักบาทนะครับ ผมทำผมว่าเก็บความรู้สะสมไว้ นะครับเพื่อนๆก็ เอาไปทำแล้วก็อันที่จริงสายโซลาร์เซลล์มันเล็กเกินไปนะครับเนี่ย นี่จริงสายเขานี่ประมาณใหญ่เท่านี้ แล้วสายที่ช่างเขาให้มามันเล็กเกินไป ดีไม่ดีผมอาจจะซื้อสายใหม่เลยครับเนี่ย ผมว่ามันเล็ก เล็กมากเห็นไหมฮะสายจริงๆเราสายมันใหญ่ขนาดนี้แหละ นี่คือเป็นแนวทางนะครับว่าถ้าจะซื้อสายต้องซื้อสายให้ดี ตอนสมัยผม ซื้อมาเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้ว่าทำยังไงอะไรยังไงยังไม่เก่ง คิดว่าผมจะต้องซื้อสายใหม่เลยครับเนี่ย ก็พอดีแหละได้รื้อผมก็จะซื้อสายใหม่ ซื้อ เชือกใหม่ เชือกเก่าว่า ซัมเมอร์ตัวนี้ใช้ได้ประมาณ 3-4 ปีเชือกมันเริ่มผุแล้ว ผมจะต้องใช้เชือกใหม่เชือกเก่าก็เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นครับไม่กี่บาทครับไม่ต้องไปเสียดายมันครับ แฟรงกิ้งมันทนอยู่แล้วแฟรงกิ้ง มอเตอร์เขาดี ครับมันไม่ได้เสียง่ายๆยี่ห้ออื่นก็ลองดูนะครับเผื่อบางทีว่ามันอาจไม่ได้เสียหรอกครับ แกะมาดูก่อนที่จะไปให้ช่าง เอาไปให้ช่างเขาบอกว่ามอเตอร์เสียเขาเปลี่ยนมอเตอร์ มอเตอร์ก็ 2,000 3,000 อย่างขี้ๆอย่างแฟรงกิ้งนี่มอเตอร์มันนู่นอะไร 6-7,000 อ่ะ 8,000 ตัวนี้เครื่องนี้มันจะ 20,000 กว่าบาท นะครับลองแกะดูครับ มันไม่ได้เสียหายลองแกะเล่นๆดูยังไงจะได้เอาไปซ่อมแล้วก็เลยลองดูก็ใช้ได้ก็จบนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถึงแม้จะสั้นๆนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ เป็นการแนะแนวทางนะครับสำหรับคนที่ ชอบเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ซัมเมอร์นะครับปั๊มน้ำในการทำเกษตรนะครับต่างๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสรรหาประโยชน์ที่สาระมากๆมาอีกนะครับผม คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ